สวัสดีจ้า อยู่กับครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้นะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าครัวพาเพื่อนทำอาหารนะ แต่วันนี้ประเด็นฮอตฮิตของเราก็คือ เยียวยาจำนวน ห้าพัน บาทนะคะ ซึ่ง หลายๆท่านคาดการณ์ว่าจะได้รับถึง สาม เดือนหรือ หก เดือนก็ดี วันนี้ก็ได้ฟังแถลงการเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกว่า เหลือเดือนเดียว เพราะว่า เงินหมด เงินไม่พอ อันนี้ก็เป็นที่น่าตกใจนะคะ เพราะว่าท่านที่มีสถานะแจ้งว่าได้รับสิทธินั้นก็ยังไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ยังรอกันอยู่ วันนี้ระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะมาดูข้อความและสถานะต่างๆ ที่ขึ้นแจ้งว่าเราจะทำยังไงต่อไปได้บ้างนะคะ ก็เข้าไปที่ Google นะคะ หรือ Google Chrome แล้วก็พิมพ์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หลังจากนั้นก็ให้กดค้นหาแล้วก็คลิกเข้าไปในหน้าเว็บได้เลย ณ วันนี้ก็จะเจอนะคะ บรรทัดแสดงข้อความต่างๆนะคะ ลงทะเบียนมาตรการ อันนี้สำหรับคนที่เข้ามาลงใหม่นะคะ บรรทัดถัดมาตรวจสอบสถานะหลังจากที่เราได้ลงทะเบียนไปแล้วว่าอยู่ในขั้นตอนไหน ยกเลิกการลงทะเบียน หรือการเปลี่ยนแปลงข้อมูล การรับเงินที่เขาให้แก้ไขนะคะ หรือการให้ข้อมูลหรือนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมกรณีที่แก้ไขไปแล้วแล้วมันขาดตกอะไรไปเขาก็จะขอมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะใช้การตรวจสอบสถานะบรรทัดที่สามเพื่อเช็คสิทธิ์ในการลงทะเบียนของเรา หลังจากคลิกที่ตรวจสอบสถานะนะคะ มันก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เป็นหมายเลขเดียวกันเลยนะคะ กับที่เพื่อนได้ลงทะเบียนไปก่อนหน้านั้นนะจ๊ะ หลังจากใส่เลขบัตรประชาชนแล้วนะคะ ก็ต้องป้อนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ย้ำเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เพื่อนใช้ลงทะเบียน ตั้งแต่ลงทะเบียนในครั้งแรกนะคะ ก่อนจะเข้ามาตรวจสอบสถานะเนี่ย ต้องเป็นหมายเลขเดียวกัน เพราะว่าบางท่านเนี่ยหนึ่งเครื่องก็ใช้ทั้งสองเบอร์อาจจะสับสนว่าตัวเองใช้เบอร์อะไรลงทะเบียนนะคะ ก็ จดไว้ด้วยก็ได้นะคะ หลังจากใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ คงไม่มีใครไม่ทราบวันเดือนปีเกิดตัวเองเนาะ มีเดือน มีวันที่ มีปีพศนะคะ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลพื้นฐานคล้ายๆกับการลงทะเบียนในขั้นตอนแรกที่เพื่อนๆได้ลงไปแล้วนะคะ ในขั้นตอนการตรวจสอบสถานะนี้ หลังจากเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจสอบสถานะตัวเอง ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายเตือนแบบนี้ บอกว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถึงถึงย้ำว่าให้ใส่ให้ถูกต้องนะคะ ความหมายเขาก็บอกในตัวอยู่แล้วว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ก็กลับไปลงใหม่นะจ๊ะ กลับเข้าไปลงทะเบียนมาตรการนี้ใหม่เลยนะคะ ทุกคนแล้ว พยายามแก้ไขให้มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดตามมาทีหลัง หลังจากเราใส่อะไรถูกต้องหมดแล้วนะคะ มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะทวนหมายเลขบัตรประชาชนของเรา สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ นั่นหมายความว่า ข้อมูลที่เราได้ป้อนไปใหม่นะคะ มันอยู่ในกระบวนการที่เขาจะนำไปคัดกรองแล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แต่ถ้าสถานะของเพื่อนๆนะคะ ขึ้นบอกว่าอยู่ระหว่างปรับปรุง สถานะการลงทะเบียนของท่าน วงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรอีกนะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ว่าเขากำลังปรับปรุงสถานะที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะคะ แต่ถ้าข้อความหลังจากที่เพื่อนๆได้เข้ามาตรวจสอบสถานะแล้วมันขึ้นบอกว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ เพราะว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน หรือกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง โปรดตรวจสอบอีกครั้ง ก็ให้เพื่อนๆเลือกที่ตกลงนะคะ บรรทัดสีฟ้าๆนี้นะคะ หลังจากกดตกลงแล้วนะคะ มันก็จะกลับมาที่หน้าตรวจสอบสถานะในหน้าแรกๆนะคะ ที่เราต้องมาเช็คหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม ตัวของเรานะคะ ว่าสลับตัวเลขกันหรือเปล่า ถูกต้องตามบัตรประชาชนหรือเปล่า แนะนำว่าเพื่อนๆเอาบัตรประชาชน มาวางแนบดูเลยนะคะ ว่ากรอกถูกต้องเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะ ก่อนหน้านี้หญิงก็บอกไปแล้วนะคะว่าบางท่านมีโทรศัพท์เครื่องเดียวมีตั้งสองเบอร์ เพื่อนๆได้ลงเบอร์ไหนไว้ก็ต้องใช้เบอร์นั้นนะคะ เพราะว่าการผิดพลาดเพียงเล็กน้อยแม้กระทั่งหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบแบบนั้นเลยบอกว่าไม่พบข้อมูลนะคะ ที่ท่านกรอก หลังจากถูกต้องครบถ้วน ตรงกับที่เคยลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นแบบนี้ ทวนหมายเลขบัตรประชาชนของเราแล้วก็สถานะ ที่เครื่องหมายถูกสีเหลืองนี่นะคะ ว่าท่านได้รับสิทธิ์ อ่ะแต่ว่ามีช้อยมาอีก แต่เนื่องจากชื่อและบัญชี ไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่เคยลงทะเบียนไว้ โปรดเปลี่ยนแปลงวิธี สแลช ข้อมูลการรับเงิน เพื่อนๆก็ต้องกลับไปที่หน้าแรกก่อนที่เราเข้ามานะคะ ค่ะ ให้กลับมาที่หน้านี้นะคะ บรรทัดสีเหลืองๆ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินสำหรับใครที่ขึ้นบอกว่าได้รับสิทธิ์ แต่เนื่องจากว่าชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ได้เคยลงทะเบียนไว้นะคะ ก็ต้องมาคลิกที่สีเหลืองๆนี่เลยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้เข้าไปทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ในนั้นเขาก็จะทวนชื่อนามสกุลแล้วก็ให้เราป้อนธนาคารที่เราต้องการให้โอนเงินเข้าหรือบัญชีพร้อมเพย์ธนาคารนะคะ ที่ผูกกับบัตรประชาชนของเรานั่นเองเสร็จเรียบร้อยแล้วสถานะก็จะเป็นแบบนี้ว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีหรือข้อมูลการรับเงินนั่นเองจ้า ภายหลังจากนั้นสักวันนะคะ เพื่อนก็ลองเข้ามาตรวจสอบสถานะใหม่นะคะ ถ้ายังมีข้อความขึ้นมาว่าสถานะให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนต้องมาคลิกบรรทัดที่ห้านะคะ การให้ข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้วงเล็บบอกว่าเฉพาะ ผู้ที่มีสถานะให้นำส่งข้อมูลเพิ่มเท่านั้น ก็คือต้องมากดบรรทัดนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอะไรต่างๆขึ้นมามากมายให้เพื่อนๆก็กรอกไปตามที่เขาขอมานะคะ แล้วก็ส่งอีกทีนึง สำหรับสถานะต่อมานะคะ ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลย ก็คือสถานะกากบาทแดงนี่แหละค่ะ ไม่ได้รับสิทธิ์ อันนี้ก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ เป็นข้อความแจ้งของเรานะคะ อันนี้ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะเพื่อนๆ ตามที่หญิงทราบมาก็คือ เขาจะมีการให้ยื่นอุทธรณ์นะคะ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นี่แหละค่ะ ประมาณวันที่ สิบเก้า ไม่เกิน ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลอง ยื่นอุทธรณ์ผ่านเว็บนี้ดูนะคะ ค่ะสำหรับสถานะนะคะ ที่บอกว่าได้รับสิทธิ์ แต่ว่าเงินโอนนั้นก็ยังไม่ได้รับนะคะ อาจจะเกิดมาจากหลายๆปัจจัยถึงเข้าไปแก้ไขแล้วก็ตาม เช่น บัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน หรือบัญชีเลือกรับผ่านพร้อมเพย์แต่ว่าไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้ ส่วนท่านที่มั่นใจแล้วนะคะว่ากรอกข้อมูลในการแก้ไขถูกต้องครบถ้วนใหม่เรียบร้อยแล้ว ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็แล้ว อันนี้ก็ต้องรอดูนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ซึ่งเขาจะโอนเงินให้สำหรับคนที่เข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆ ตามที่เขาขอมานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ